สวัสดีครับ ผมช่างหนึ่งสติกเกอร์ซิ่งนะครับ มีคนถามว่าน็อตหลังชิวแบบนี้ทำยังไง อ่า ผมจะอัดวิดีโอให้ดูเลยนะครับ ขั้นตอนการทำแต่ละตัวนะครับทำยังไง เดี๋ยวติดตามชมนะครับ
หัวทำอะไรอยู่
ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับก็
ฉันอยากจะเก็บไว้บ้างเลย
นำน็อตเข้าแท่นกลึงนะครับทำการเจาะรูกลางนะครับ เพื่อให้
หยุดตรงนั้นเนี่ยเซ็นสัญญา
น็อตที่เราจะใส่นะครับ เข้าไปได้นะครับ ก็เจาะรูก่อนอันดับแรกนะครับ หลังจากเจาะรูเสร็จนะครับ ก็ทำการปาดหัวน็อตนะครับ ให้บางลงนะครับ
สี
เพื่อให้ใส่กับ ชุดสีรถได้โดยที่ชุดสี
นี่เธอก็
ไม่นูนออกจากของเดิมนะครับ ก็ทำการกลึงปาดหัวนะครับ
ไอ้ขอทานที่อยู่แถวบ้านเธอไม่ใช่เหรอ
หลังจาก ปาดหัวเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการลบมุมนะครับ ที่หัวรูของด้านหน้าและด้านหลังนะครับ หลังจาก ทำขั้นตอนที่แล้วเสร็จนะครับ เราก็ทำการ เจาะตาบเกลียวนะครับ แล้วก็หยอดน้ำมันหล่อลื่นเพื่อให้ตาบเกลียวง่ายขึ้นนะครับ
ถึงแล้วค่ะ
อ่าทำความสะอาด หัวตาบก่อนนะครับ แล้วก็หยอดน้ำมันนะครับทำการหยอดน้ำมัน
ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว ถ้าคุณจะหานั่น
เพื่อไม่ให้มันฝืดและตึง
เอามาให้ฉันดูบ้างนะคะ
และลดแรงเสียดสีจากการ ตาบ ลดการดอกหักนะครับ อ่าอันนี้ก็คือตาบมือนะครับ ทุกตัวนะครับ
แม้ว่าจะไม่ใช่แค่คนที่เห็นมันก็เถอะ
เราก็ทำทีละตัวนะครับ นี่ขั้นตอน การทำแต่ละขั้นตอนนะครับ
ใช่เจ้าพูดถูก ไม่ช้าข้าก็ต้องกลับไป และที่นี่คือโลกของเจ้า ดังนั้นเราไม่ควรเสียเวลาเพื่อเป็นความสุขของกันและกันอีก เจ้าอย่านึกหลงผิดในปีกปลอมๆ มันไม่มีวันบินได้จริง เจ้า
โรงพยาบาลเหรอครับ พอเขาฟื้นขึ้นมาก็ต้องอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว โชคดีมีผู้ชายคนหนึ่งเดินผ่านมาเห็นก็เลยพาเขาส่งโรงพยาบาล แล้วข้าเองก็จำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างแม้แต่ว่าตัวเองเป็นใครก็ยังไม่รู้แล้วชายคนนั้นก็ให้เบอร์ติดต่อเข้าไปข้าก็ลองโทรไปเผื่อว่าจะรู้อะไรบ้างแต่ก็โทรไม่ติด
แล้วเจ้าไปที่วัดนั้นได้ยังไง
ก็คือพอออกจากโรงพยาบาลก็เดินเร่ร่อนเป็นคนจรจัดไปทั่วไปทำนาเกลือทางใต้ก็ทำมาแล้วทำฟาร์มลามาแล้วทำไร่ใบงาเอ่ยฟาร์มเพาะเห็ดหรือว่าเลี้ยงหนอนก็ทำมาแล้วข้าเคยไปล่องเรือแล้วก็หาอะไรมาเล่ขายแล้วก็ต้องพูดว่าเลือกเลยนะครับนี่เป็นของหายากกับจริงแค่ครั้งเดียวต้นคอไหล่เอวแล้วก็บลาบลาบลาก็ทำอยู่พักหนึ่งแล้วก็มาถึงวัดนี่แหละ
ข้ายังไม่เข้าใจเรื่องที่เจ้าโดนสายฟ้าของอุริยอนแล้วเจ้าจะเสียความทรงจำ
ท่านประธานคิมเป็นคนทำเขารับสารภาพกับคุณยอมแล้ว
ศิลาเทพ
ในที่สุด บ้าจริงมีใครเห็นแผ่นจารึกของข้าบ้างไหม
นี่เจ้า
หลังจากตาร์ฟเสร็จแล้วนะครับ
เอามันมาด้วยเหรอ
เราก็ต้องทำการลองนะครับ เทสน็อตในรูที่ตาร์ฟนะ
กัน
ต้องมันเอามาไม่ใช่
ครับว่า เข้าได้ปกติหรือเปล่านะครับโดย
ที่เจ้าเอามาเนี่ยเจ้าคิดจะเอาไปใช้ที่ไหน หากแม้ข้าเป็นบุคคลหนึ่งแล้วเจ้ายังจะมาเชื่ออะไรแบบนี้อีก
เราก็เอาน็อตหลังชิวนะครับลองใส่เข้าไปนะครับ
ข้าว่าแล้วว่าข้าต้องลืมอะไรไปจะเอาไปไว้ที่ไหนนะ
ที่นี่ไม่ใช่บ้านของเจ้าสักหน่อยเจ้าจะกลับมาทำไมกัน แล้วเจ้าจะตามข้ามาทำไม
อ่าถ้าใส่ปกติแล้วนะครับก็ถือว่า
อยู่กับข้าเลยก็ได้
ผ่านนะครับ
อีกไม่นานก็ต้องกลับแล้ว
ก็ทำการเอาน็อตตัวเมียมาประกบครับ
ข้าได้ยินว่าที่บ้านเจ้าไม่มีกำแพงเลยนี่ กำแพงที่บ้านเจ้ากำแพงเจ้ามันทำให้ข้ารู้สึกอึดอัด
เพื่อจับคู่ครับอันนี้คือหนึ่ง หนึ่งชิ้นนะครับ
นี่
นี่คือหนึ่งชิ้น
ไม่เห็นจะต้องไปมีเรื่องอะไรกันถึงนั้นนี่นา
พอเราทำครบสี่ชิ้นนะครับ เราก็แพ็คลงถุงนะครับ
ที่นี่ไม่ใช่อาณาจักรข้า
ก็คือหนึ่งชุด
มันไม่เห็นจะสำคัญเลย
ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมส่งนะครับ
แต่เจ้านั่นเองก็ทำให้จูยงเป็นแบบนี้
ไม่นะไม่ถูกทั้งหมดหรอกเขาใช้พลังกับข้าก็จริงแต่เขาไม่ได้ตั้งใจเขาเผลอใช้โดยที่ไม่รู้ตัวเพราะเขาเองก็ถูกทอดทิ้ง
หากเก็บปลายทางก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ก็สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ
คุณยอมคิดว่าเขาตั้งใจ
ติดตั้งแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ ของสำหรับ เอ็น แม็กซ์ นะครับ อ่า หลังจากดูคลิปแล้วนะครับก็ขั้นตอนก็ตามนี้เลยนะครับก็
ไม่ใช่เขาไม่ใช่คนแบบนั้น ฉันหมายถึง
แนะนำนะครับ ซื้อ ซื้อดีกว่าสะดวกกว่านะครับไม่งั้นพี่ต้องซื้อเครื่องกลึงด้วยนะ
ทำไมประธานชินต้องต่อฉันจากข้างหลัง
ค่าใช้จ่ายมันจะสูงนะ ซื้อเอาสำเร็จรูปอยู่แค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก็ฝากติดตามนะครับ
วันนี้คุณดูเพลียๆนะ
YouTube นะครับ
ไปพักเถอะครับ
ช่อง เอ็น เอส แซด Racing Shop นะครับ
เออนี่
หรือแฟนเพจ Facebook มีหมดเลยนะครับ
นายไม่เชื่อฉันอย่างนั้นเหรอ
TikTok ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ